การค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการ
เจริญพรเจริญสุข โอ้มากหน้าหลายตาเนาะมื้อนี้
ครับ
ช่องใดเนี่ยล่ะรายงานตัวเอาเด้อ
คนสุรินทร์ทีวีครับ
เจ๊ตังค์คนภูไทยค่ะ
พีนิวสุรินไทยแลนด์
เพชรพารวย
โอ้กระลับครับ
มนทการพารวย
บุญธรรมน้ำโชค
อืม
เบาอีสานทิดแก่น
อืม
คุณประวัติ
ขาดบ่ได้
ทีวี
เราอีสานที่เตียน
ไอ้พ่อ
ช้างศึก
พ่อ
ก็แม่นหัวหน้าก็แม่นหัวหน้าผีล่ะติ
ผมก็
นั่นนี่ค่ะค่ะ
ไก่ chanel
ศึกสุรินทร์
คนเมืองตากครับ
ครบยัง
หาหนึ่งเป็นเหตุบ่ครับอาจารย์
สี่
เออมันเข้าหาหนึ่งล่ะ
หา
หาหนึ่งเป็นเหตุถึงย้ายวัดได้บ่
ย้ายวัดเลย หาหนึ่งเป็นเหตุ
อยู่ไม่ได้ต้องย้ายวัด
อืม
หาหนึ่งเป็นเหตุ
หาหนึ่งเป็นเหตุ
วิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
วิ่ง
ว่า
ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่ง
วิ่งศูนย์ก็หนึ่งเนาะมันก็เข้าหมดตัว ศูนย์บนล่างหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็ก็เลยว่าเต็มลำเสถียรเลย สายวิ่งเพิ่นได้เงินอยู่ดอกงวดวังหัน
ครับ
ได้พอได้ใส่แต่ว่างวดนี้ก็งวดนี้แห้งมั่นใจหลายเด้มนตการมาอืม
มาเอง
คุณครูมา
คุณครูมาหา
เออเรียกสิเข้าดีนะ
อ่าคุณครูเตรียมกระดาษมา
อืมเตรียมกระดาษเด้อมาเขียน
คุณครูเขียน
คุณครูเขียนบ่
ครับ
ว่าเขามีครู
ไปแล้ว
ครูครูคนใหม่เขียนงาม
อ๋อมีครู
เอาคุณชบาแก้ว
พอ
คุณจะบอกแล้ว
อันนี้พอได้ได้บ่นี่บ่แม่นครู
พอเด้
พอกำลังกำลังเขียนอยู่เดี๋ยว
อืม
ครับผมสำหรับ
เขียนชื่ออาจารย์ไว้
สำหรับสูตรของอาจารย์ในในวันนี้ครับ ผมเฮ็ดตรงกันจากกี่สูตรครับ
โอ้สิให้หน่อยๆหางหนึงเด้งวดนี้เพราะว่ามั่นใจหลาย
ให้หน่อยนะอาจารย์ว่าสิ
บอกก็สิให้วิ่งศูนย์คือเก่านะซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้ แล้วก็สิมีเลขฝันให้อีก หางหนึงแค่นั้นละ
ครับ
บ่หลายดอกเลข
สูตรเฮ็ดออกมาแล้วตรงกัน
ไว้ศูนย์คือเก่างวดนี้งวดว่างหันก็ให้ศูนย์วิ่งศูนย์ก็มาศูนย์อันนี้มันก็สิศูนย์อีกเด้นี่
ของอาจารย์มีหาสูตรพุ่นเด้
อืม
เฮ็ดตรงกันตัวใดเราก็จะเอาตัวนั้น
เอองวดว่างหันงวดก่อนมันก็ตรงศูนย์ก็หนึ่งหลายก็ให้วิ่งศูนย์ก็หนึ่งก็เลขฝันก็มาได้หาหนึ่งเด้แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะอืมงวดนี้ก็ฝันได้แล้ว
ลองความฝันดูก่อนครับ
เนอะก็ฝันว่าเขามาบอกนี่ล่ะ <laughs> ก็มาบอก
บอกเป็นโต้
บอกเป็นตู้เลยล่ะ
ได้ล่ะเป็นโต้มา
เออ
หมายความว่าเขาบอกเป็นโต้เลยบอกครับ
บอกเป็นตัวเลยแขนแขนๆเลยงวดนี้
เลย
บริตียากกว่าครับ
สิให้สองหางเลี้ยงเรียกงวดนี้
ครับ
<laughs>
มาครับ
สิให้สองหางมักแห้ง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไปบนรางน้ำนั่นล่ะ
บทลางน้ำละเลขสองหางนึงเนาะ
อืม
มนตการมานี่สิให้เลขสองหางแค่นั้นนะเห็นว่างอน <laughs> มันเข้าอะนะ
คุณครูมาหรือเปล่าครับ
คุณครูมาผู้มนตการมาให้สองหางกับเขาเป๊ะเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาฮอดพอ
มาหอดฟออ
ให้พอเขียนนะเถอะ
เอาพร้อมย่างบัดนี้
ครับ
อาจารย์นะครับกะ
วิ่ง
จับคู่มาเลยครับ
จับคู่ให้เด้อ
วิ่งก่อน
บน
วิ่งศูนย์
ศูนย์
ส่วนมากเป็นบนเหรอครับ อาจารย์
บน
อืม
เอาบนล่างรถเอา
ห้าโอ้ยไอ้เก้าเก้าห้าศูนย์
เก้า
เก้าห้าศูนย์
อืม
สามตัวเก้าห้า
สามตัวนั่นแหละ
หางเดียวครับ
ก็หางเดียวก็ยังว่าให้หางเดียวเท่านั้นเก้าห้าศูนย์แล้วก็สิมีเลขฝันอีกหางหนึ่ง
ครับเพิ่นก็บอกสามโตกันบ่ครับ อาจารย์
อันนี้บ่แม่นครับเลขคำนวณตัว
อ๋ออันนี้คำนวณ
ไอ้เลขฝันนี่หนึ่งสี่ตัวเดียวเลย
โอ้ครับ
อืม
นี่เป็นเลข
เพิ่นมาบอกนะคนเก่านะซื้อเอาตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่นเด้
เลขฝัน
ฝันเด้อหนึ่งสี่
ครับเพิ่นมาบอกเป็นโตบ่ครับ
แม่นสิบสี่
ครับ
ตัวเดียวเลย
กลับบ่อาจารย์
โอ้คันบ่กลับก็แล้วแต่เทื่อแล้ว
เลี้ยวจะเด้อ
นี่ล่ะเออตัดออกมาแล้วมันเดียหยังหั่นน่ะ
น้องนอนฝันอยู่นี่บอกครับอาจารย์
แม่น
มา
นี่มามาอยู่วัดนี่ล่ะฝันได้14นี่
เนี่ยอาจารย์ได้มาอยู่ในได้จังมือแล้วครับ
ได้จับมือแล้วมันก็ลงเนาะก่อนเออวันพระ
พออาทิตย์ไป
วันพระเมีย
หลังจาก
วันศีล
อาจารย์มานี่
แม่นมือวันพระก็ได้หลายมือเติบบ่ละ
ถ้ามาถือวันนี้อาจารย์เป็นไงครับ
บ่แม่นถือได้ก็บ่หนีอยู่หม้องนี้อยู่หม้องเก่าบ่ไปไสดอกบัดนี้
บ่ง่ายบ่ครับ
บ่บ่ย้ายแล้วผู้ใดที่มักเอา
ครับ
แค่นี้บอกครับอาจารย์เก้าห้าศูนย์กับสิบสี่แค่นี้บอก
เออ950
นี่วงกลมแดงๆหนึ่ง
กลุ่มแดงๆเลย
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
นั่นละ
14แล้วเลขฝันเอาคักๆโลด
บนหางเดียว
พระอาจารย์สองโตพระอาจารย์มักตัวใดครับที่เป็นเลขสูตรมาคำนวณนี่ครับ
ล่างหางเดียว
50 ตัวเดียวเลย50 ตัวเดียว
เดียวนะครับ
เอออัดหนักๆเลยตัวนี้
ศูนย์เข้มเข้ม
ครับ
อัดหนักเลย
เราเน้นบนเด้อ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาได้ตรงๆมาพระอาจารย์
แม่น
ได้ห้าหนึ่งเลยบอกครับ
แม่นหาหนึ่ง
ครับ
เข้าหาหนึ่งนี่แหละเลขฝันกับหนึ่งสี่
อันนี้ก็บริตี บอกเป็นโตเลย
เออเลขฝันไปตัวเลย
ครับ
เพิ่นบอกว่า ตัวเก่าหั่นละสิบสี่
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับด้วยขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ผู้โชคดีละ
แต่เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แมนคือแต่ละมาใหม่นี่
อืม
มาไหม
อืม
คุณครูก็มา
คุณครูกับมา
ก็มา
มา
เต็มเซตเลย
สร้างศึกสุรินทร์กับมา
สร้างศึกสุรินทร์กันมาครับมื้อนี้เขาหัวกันอยู่หัวหยอดสร้างศึกสุรินทร์เลย
แต่ว่าเลขพระเจ้าใหญ่บ้านเฮียนเฮามันออกสุปีเด้
ครับนี่
ปีนี้ปีที่แปดสิบเด้เด้อ
อย่าลืมมาเตะ
เออแปดสิบนะ ปีที่แล้วมันเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้า
อาตมามาสวดมนต์อยู่นะ
เลยเหรอ
บอกโยมเจ็ดสิบเก้าเด้อโยมว่าถือเมื่อบานหุ่นตัวบันคุณ
ปีนี้
ปีนี้ปีที่แปดสิบเด้อมันก็เขาก็เลขอาตมาอยู่มีศูนย์อยู่
มันบ่มีเปลี่ยนที่อาจารย์
เอาบ่มีแปดก็ยังว่าแปดศูนย์เลข
เพิ่ม
อ่ามันลด
พระเจ้าใหญ่
เออ
กันไว้เนาะครับเนาะ
เลขพระเจ้าใหญ่นะห้าผู้มักบอกว่าสิบอก อืมปปีที่แปดสิบมันออกกูปี
ปีกายนี่ปีที่เจ็ดสิบเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้า
แม่น ออกเจ็ดเก้าเออ
ตรงเลยล่ะ
ปีก่อนพุ่นก็เจ็ดสิบแปดก็ออก
หาหนึ่งออกก็ได้ล่ะหาหนึ่ง
เจ็ดแปด
ถ้าเพิ่นจัดงานปุ๊บเนี่ยสิออกเลย
เก้าหนึ่ง
ลอตเตอรี่นี่บ่มีขายแล้วนี่ มาขายหาใบให้หลวงพ่อใหญ่หลวงบอกหลวงพ่อใหญ่ซื้อเอาโลดเป็น
แปดศูนย์
แปดศูนย์แล้วซื้อเจ็ดใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่นั่นนอนอยู่หวยหวยชุดซื้อมาขายเจ็ดร้อยห้าสิบพุ่นอะห้าใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่แล้วร้อยซื้อเอาบอกเราซื้อเลยแปดศูนย์เออฝากเลข พระเจ้าใหญ่วัดหงส์เด้อ
ออกทุกปี
ออกทุกปี
โอ้เป็นเลขมงคลบ่ครับ
เลขมงคลอันนี้เลขแปดศูนย์นี่เลข วัดหงส์พระเจ้าใหญ่วัดบ้านศรีสะเลดวัดหงส์ของเฮาเนี่ยอำเภอพุทธไทยสงฆ์
ครับปีการนี่เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าปีนี่ปีที่แปดสิบ
ครับ
อย่าลืม เพิ่นอยู่ออกให้สุปีนะอืม
พระอาจารย์บอกว่าห้ามลืมเด้อครับเด้อ
อย่าลืม
แปดศูนย์
เออแปดศูนย์เด้อ FC เอ้ยทางไก่ทางไก่
เดี๋ยว
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว
ว่า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายตัวบ่แม่นเด้อเพราะว่านี่ตัดออกมาแล้วไปเขียนกลับให้พร้อม
อืม
ตัดเป็นวินสองตัวนะครับ
แต่ว่าอาจารย์ต้องให้แค่นั้นละเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่
วางนี่ก็ได้ครับ อาจารย์เดี๋ยว
ตั้งครับอาจารย์
เออครับ
เก้าห้าศูนย์กับหนึ่งสี่แต่ว่าเลขห้ามลืมก็คือแปดศูนย์
แปดศูนย์เลข
เลขมงคล
เลขมงคลของ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ปีละเทือ
ครับ
วิ่งศูนย์บน
วิ่งศูนย์นี่คือว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลด
อืมบ้านนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวรอ
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
ก๋วยเตี๋ยวกินรอเลย
วิ่งศูนย์เด้สายวิ่งนี่
สายวิ่งสายสายวิ่งสายแล่นสายเมื่อย
คันวิ่งนี่บ่มีผ่านเนาะค่ะ
บ่บ่พลาดเลขอาจารย์บ่เคยพลาดเที่ยได้ละเลขวิ่งอะ
อืมครับ
อืมถามเบาที่แก่นตัว
ครับ
เลขอาจารย์พ่วงวิ่งศูนย์กับเขาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะว่างั้นไหม
วิ่งบ่มีหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
วิ่งไม่มีหลุดแต่ว่าไอหลุด
มีตัวไหนเนี่ย
เดี๋ยวไอ้เอียงวะเดี๋ยว
เก้าศูนย์เก้า
ประวัติมองน่ะ
แต่พระอาจารย์มั่นใจครับนะครับวันนี้เนาะครับ
มั่นใจหาศูนย์นี่เหลียวหลาย
แปด
หาศูนย์ศูนย์หานี่
ครับ
กลับพร้อมเด้อตัวเดียวเข่งๆเลย
ครับ
ครับ
แยกไหมนะครับอาจารย์
แยกมาผี
เอาเอาอันหมุนหมุนทัวร์นะครับอาจารย์
โอเค
แต่มันหลายกล่อง
อย่ามาใส่
เดี๋ยวค่อยสรุปนะครับเดี๋ยวสรุป
ครับ FC เพิ่นสิว่าทำไมให้
เอาเด้อผู้ใดนี่เห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดี
ครับ
เนี่ยล่ะตัววงไว้ล่ะคือตัวเน้นวงสีแดง
ครับ
ปากกาแดง
เก้าห้าศูนย์หนึ่งสี่แปดศูนย์
อืม
ห้าศูนย์นะคะ เป็นวงสีแดง
เต็มลำกระเทียดแล้ว
ทั้งนี้อีกนะครับ
เต็มลำใจ
หมุนซ่าๆครับ
บ่บ่แม่นเต็มสาขมิน รออยู่
โอ้เต็มซาขมิ้นละบาดเนี่ย
เต็มสาขมินเลย
ครับ
กูสาขมินนี่ล่ะเต็มกูสาขมินแล้วเศร้าเต็มลำกระเทียดแล้วหนีมาไกลแล้ว
เห็นอาจารย์ว่าที่ทำพิธีกับเอิ่น
ค่ะชอบ
อยู่กูอีกบ่ครับ
เออ วันที่12มาเอาเด้อ
วันที่12
เออ วันที่12เลย
อาจารย์เฮ็ดยามใดครับยามเมื่อคืน
ยามกลางเว้นนี่แหละเอากลางเว้นเลย
กลางเว้นเลย
อืมงวดนั้นเอาเอากลางเว้นก็ออกเกตหนึ่งตรงๆเด้อล่ะ
ครับ
มาทันบ่เนาะบัดนี้ถ้ามาบ่ทันก็ค่อยมาเอาตัวเลขทีหลังเนาะ
เออวันที่ 13
อาจารย์
มันสิตรงกันบ่สิได้หามันตรงกันสิได้ย้ำให้ FC นะ
ครับ
สำหรับสายบุญอยู่ไกลเนาะครับอาจารย์ให้เพิ่นเดินทางมารวมพิธีได้เนาะครับเนาะ
แม่นให้เพิ่น
ครับ
แต่งค่ายมาให้อยู่มื้อวันที่12
แต่ก่อนอาจารย์อยู่วัดนี้นี่ มาอยู่ตอนแรกเราก็เฮ็ดพิธีอยู่กูนั่นล่ะ
ครับ
ในในบาทบาทน้ำมนต์เนาะ
เจ็ดหนึ่งเต็มเต็มๆเพิ่นเพิ่นได้เอา
เข้า เต็ม
ครับ
ดนตรีมาเปิดที่บอกบ่าวที่เจนอยู่ด้วยนะเอาดนตรีมางั้นให้มันตัว
เอาอาจารย์หันมาทางนี้อีกจักหน่อยแหน่
โอ้บ่ทันคักติ
ครับ อีกจักหน่อยก่อน FC สิว่าให้เบิ่งหน่อยโพดไม่เห็นเลยแวบๆเพิ่นสิว่า
เออ
KFC มันจะ
น้ำราชาซึกเนี่ย
เอาโลดเอาโลดวิ่งศูนย์เด้อสายวิ่งเอ้ย
เออ
จังไดก็ได้
กับวงกลมสีแดงๆให้นะครับสำหรับตัวนี้ของพระอาจารย์นะครับ 950 นะครับ 14 นะครับ ห้ามลืมนะครับ 80 เป็นเลข
มงคล
คลนะครับ
เราถือจะแข้งหัวกับเสาไฟฟ้ากับผู้
นอนในโรง
บ่ถึกแต่ผู้นอนในโรง
บ่าวที่เจนเดี๋ยวพาว่า
ถ้าว่าเขางวดนี้บ่ฉันเขาแรง
แม่นสิบ่สานวดเข้าเลี้ยงนะ
แล้วก็เขามั่งพอมนตการมา
อาจารย์แล้วก็ตลกตลกเด้อ
คุณครู่คุณครู่ม่นคุณครู่ม่น
เขาคือเก่านั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก เขาแท้ละสายวิ่งนี่
ยังไง
กล้ารับประกัน
อาจารย์เนาะ
แล้วแล้วเนาะ
ครับ
ผม
สาธุนะครับ
เบิ่งดูแล้ว
อ่ะโอเคนะครับ
ได้ครับสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชค
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์กว้างค่ะสำหรับท่านไหนเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ